สวัสดีครับ วันนี้ก็มาดูการโชว์วงสวิงของโปรกี้กันนะครับ วันนี้เราก็มาดูว่าการตีกอล์ฟของเขาเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
Wow.
ซึ่งวันนี้ก็พาเด็กๆมาซ้อมไดร์ที่สนามไดร์กองบิน 21 ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเด็กๆจะตีสวยงามขนาดไหนนะครับตอนนี้ดูพี่พีทก่อนนะครับ ดูพี่พีทครับ นี่ครับ วงสวิงก็ดูสวยงามนะครับ จากนั้นเดี๋ยวเรามาดูของโปกี้ดูครับ เป็นอย่างไรครับ ตัวนี้ตีด้วยเหล็ก7นะครับ กะระยะอยู่ที่ประมาณ 150 นะครับ มาลองดูภาพช้าๆครับทีนี้ครับ การยกวงครับ ตัวนี้ยกขึ้นมาแล้วนะครับ นะครับย้อยขึ้นมาครับ นี่ครับ แขนตรงๆครับ ตัวนี้ แล้วก็ฟาดลงไปครับ นี่ครับ สุดวงครับ ตอนนี้ก็ระยะอยู่ที่ประมาณ 150 หลานะครับ ก็เป็นการ
อยู่ที่ประมาณ 50 เมตร
ซ้อมตีเอาระยะนะครับ ตีเอาตำแหน่ง ตีเอาจุดนะครับ แล้วก็ทิศทางบังคับทิศทางได้ถูกต้องนะครับ ก็จะใช้ในการออกรอบนะครับ ก็จะใช้
มีตัวป่วน
กำหนดระยะได้นะครับ ดังนั้นเวลาที่โปรต่างๆเขามาตีกันก็จะดูที่ระยะได้ตรงตามที่เราต้องการหรือเปล่านะครับ ตีแบบฮุก ตีแบบเฟดนะครับ ก็ลองกันดูครับ
เล่นแป๊บเดียวเสื้อเปียกเลย
แวะเวียนมานะครับ ราคาไม่แพงครับ ในส่วนของการตีซ้อมไดร์ตรงส่วนนี้นะครับ ที่สนามไดร์กองบิน 21 นะครับ นี่ครับ ตีกันแบบนี้กันเลยครับ